สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับคนโคกรถไถทองคำ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาแม่ยานางหรือว่าน้องแตนพาไปล้างนะครับ กับเรือเนาะ ท่านใดสนใจเรือก็ ทักไปข้างในเพจม.เจริญทรัพย์นะครับผม ตอนนี้ราคา 3,500 บาทพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเบอร์โทรก็ลองค้นหาในเพจเลยม.เจริญทรัพย์ลองพูดเข้าไปพูดคุยได้นะครับผม วันนี้เราจะเอาน้องแตนไปล้างเลอะมากนะครับ นี่ดูจากสภาพ ใช้สายพานจระเข้ลูกโลกนะครับสำหรับน้องแตนคันนี้นะครับ นี่นะ เราจะไปลุยกันนะครับ ไป นะเปิดพัดลมก่อน ร้อน มีแต่พัดลมนะครับไม่มีแอร์แผงแอร์ ไปแล้ว แผงแอร์กลับบ้านเก่านะครับเพราะว่าลูกหมู ไปบาดนะครับ อันนี้พวงมาลัย power นะครับ เบามาก มีรถไหม มีรถหรือเปล่า เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองไปเลยโอ้ เกียร์สี่นะครับ <laughs> เกียร์ห้าโอ้ขับนิ่มมากนะครับสำหรับน้องแตน ก็ไม่ขายนะใครจะให้ 40,000 50,000 ผมก็ไม่ขายนะครับสำหรับคันนี้นะ ถึงจะให้100,000ก็ลังเลแต่ว่าผมก็ไม่ขายนะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจของผมนะครับน้องแตน เพราะว่านี่ขนาดเด็กๆยังชอบนะ นี่นะครับเด็กๆเต็มรถ <laughs> เด็กๆเต็มรถเลยเด็กๆยังชอบนะครับผมชอบผมก็ชอบนะไว้ขับไปไล่ไปนานะครับ ถ้าเข้าเมืองก็เอาอีกรถ เอารถกระบะเข้าไปนะบางทีมันมีทะเบียนเนาะอันนี้ผมขับแค่ไปไล่ไปนาแค่นี้นะครับ ถึงแล้วเราจะมาล้างกันตรงนี้แหละวันนี้ไม่มีใครอยู่สักคนเลยปกติก็จะมาจัด meeting กันตรงนี้นะครับ <laughs> เล็กๆน้อยๆ <laughs> วันนี้กำนันแมนไม่มา น้ำก็ท่วมนะครับดึงออกกัน โอเคเราจะล้างกันตรงนี้นะครับ ที่เก่าที่เดิมวันที่เรือหลุดน้ำ อ้าวลงรถ เดี๋ยวดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้พอดับได้ ลงรถเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
โอเค
รออยู่ แถวๆนี้ระวังรถโอ้มีรถกลับคืนด้วยฮะ โอ้ หนักมาก นั่นนะ <laughs> ระวังรถด้วยนะดูรถด้วย สตาร์ทเรือก่อน ติดไหมเนี่ย อ่ะติดละ <laughs> ติดแล้วนะครับ เบาเบา โอ้เร่งเครื่องเบาไปหรือเปล่า ล้างสักนิดสักหน่อยนะครับผม จะขอเร่งเครื่องสักหน่อยโอ้ น้ำทำไมมันลึกจังอ่ะ ขอเร่งเครื่องหน่อยนะครับ โอเค ระวังรถนะ โอ้น้ำแรงมาก โอ้ สายพับ เน้นช่วงล่างนะครับนี่ โอ้เลอะมากนะครับ โอ้ดูบางโคลน มีสติ๊กเกอร์หมูเห่าด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปห้องเครื่องกัน เราไปล้างห้องเครื่องกันนะครับ อ๋อฉีดเข้าไปเลย โอ้สะอาดมากนะครับนี่ <laughs> แป๊บเดียวสะอาดนะครับไม่มีใครมาช่วยถูเลย <laughs> อ่ะช่างมัน นิดหน่อยนะครับ มันต้องมีผ้าถูนะครับต้อง ทีหลังต้องหาพิตตี้มาช่วยล้าง <laughs> นี่สำคัญนะครับช่วงล่าง เดี๋ยวสนิมจะเอาไปกินนะครับสนิมจะรับประทานนะครับผม นี่ฉีดไปเลย ห้องเครื่อง เดี๋ยวจะเอา 1.9 มาล้างด้วยนะครับ 1.9 เลอะเหลือเกิน ไปเรือไป อย่าลอยไปนะวันนั้นสายหลุดนะครับ วันนั้นสายหลุดลอยไปไกลเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็ทำมาจากร้านลุงชิปนะครับโอ้ยรื่นหมื่น ร้านลุงชิปอย่างเปอร์เซ็นต์นะครับ วิ่งดีนะ วิ่งดีมากนะครับ แต่ว่าล้อหลังฝั่งนี้ผมตีมันเบี้ยวนะครับ มันเลยเสียศูนย์ไปเลย แล้วถูตัวนี้หน่อย พอมีสีสันมาหน่อยนะครับ พอรอหน่อย <laughs> พอ กลับบ้านเดี๋ยวเอา 1.9 มาล้าง พอแล้วลูก เหนื่อยเหมือนกันนะล้างเรือเนี่ย ล้างรถเนี่ย แต่ว่าก็สนุกดีนะครับ เก็บข้าวเก็บของกัน โอเคนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พ่อล้างเต้นให้หนูด้วย